แรนดอมนะคะ ปากกับใจของเขาตรงกันหรือไม่นะคะ กด 5 ปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วยนะคะ คำพูดคำจาของเขาเนี่ยดูภูมิฐาน หมายความว่าพูดแล้วน่าเชื่อถือ พูดแล้วดี พูดแล้วมันเป็นทางการมากๆกับคุณอะ หรือไม่มีการได้ ออด ไม่มีการอ้อยหยอดอ้อยอะไรกันอย่างเงี้ย หาคำจีบแทบไม่เจอ คุยอะไรวิชาการวิชาการ น่าดูเลยนะ เป็นแบบนั้น แล้วบางครั้งคุณก็รู้สึกอึดอัดเหลือเกินกับความเป็นเขาเนี่ย อยากที่จะอยากรู้จริงๆเลย ว่าสิ่งที่เขาอ่ะอยากที่จะพูดกับคุณอ่ะ จริงๆแล้วในความรู้สึกอ่ะเขาอยากพูดอะไร เพราะบางครั้งคุณมองว่าบางครั้งคุณแอบถามความรู้สึกเขาทางอ้อมหรืออะไรอ่ะ สิ่งที่เขาตอบนั่นก็คือ ตอบอ้อมๆตอบเลี่ยงๆยังไงไม่รู้จนทำให้คุณรู้สึกสับสนแล้ว ในบางอย่างที่เขาพูดกับคุณน่ะ ว่าอย่างเช่นการเดินทางมาหาใช่ไหมหรืออยากที่จะมาหานั้นน่ะ มันตรงกับใจจริงๆหรือเปล่าก็ในเรื่องความรู้สึกถามยังไม่ตอบเลยใช่ป่ะและอยู่ๆบอกว่าอยากเดินทางมาหาถ้ามีโอกาส อะไรอย่างเงี้ยคุณอยากรู้ว่าปากกับใจของเขาตรงกันหรือไม่นะคุณโคตรอดทนแล้วคุณก็คาดหวังกับความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยค่อนข้างมากเพราะอะไรอ่ะเพราะคุณชอบเขาคุณคิดว่าเขาเป็นที่สุดของคุณแล้วถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้รูปร่างหน้าตาดีอะไรมากมายแต่มันก็ทำให้คุณรู้สึกมีใจให้กับเขาอ่ะไม่เหมือนกับที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นกับใครก็แล้วแต่ คุณรู้สึกว่าถ้าคุณได้รู้ความรู้สึกของเขาเนี่ยมันจะวิเศษมากมันจะดีมากแต่คุณก็ไม่ได้รู้เหมือนเดิม เข้าคอนเทนต์เลยเขาปากกับใจตรงกันไหม เขาเป็นคนที่เก็บซ่อนความรู้สึกเก่งไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ความสุขความเศร้าความเหงาต่างๆสิ่งที่ได้นั่นก็คือภาพข้างนอกดีหมดอะไรดีหมดรู้สึกกลางๆไม่มากไม่น้อยแต่ไม่เคยเข้าถึงจิตใจ คุณบางครั้งใช้จิตภายในถาม นางฟ้าแองเจิลตกลงเขารู้สึกยังไงกับหนูคะหรือว่าเขาจริงใจไหมสิ่งที่เขาพูดว่าจะมาหาหรืออะไรก็แล้วแต่ วันแล้ววันเล่าคุณก็ไม่รู้อยู่ดี เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใช้เซนส์เยอะนะคะแล้วเวลาเขาจะพูดจะอะไรเขาคิดคิดแล้วคิดอีกบางครั้งพูดมาเนี่ยนะคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมันใช่แล้วตกลงเนี่ยเขารู้สึกว่า เขามีใจให้กับคุณหรือเปล่ามันเป็นความลับที่ซ่อนอยู่ในใจอ่ะก็คือปากกับใจเขาอ่ะไม่ตรงกันเขาอาจจะดูเฉยๆกับคุณหรืออะไรแต่ข้างในความรู้สึกของเขาอ่ะ เขารู้สึกชอบคุณ ถ้าคบกันมานานแล้วก็รักนั่นแหละหรืออยากที่จะบอกรักแต่มันเป็นความรู้สึกที่เขาซ่อนไว้ในใจเขาไม่กล้าที่จะพูดแต่ปากกับใจเขาอะถือว่าตรงกันนะถ้าเขาพูด